หลวงปู่หมุน ฐิตสีโล วัดบ้านจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ หลวงปู่หมุน สกุลเดิม ศรีสงคราม เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2437 ณ บ้านจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ บิดาชื่อดี มารดาชื่ออั๊ว ครอบครัวทำอาชีพทำไร่ทำนาตามประสาชาวชนบท ในช่วงปฐมวัย หลวงปู่หมุนท่านมีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างยากไร้ เหมือนชาวบ้านชนบททั่วไป แต่มีลักษณะพิเศษกว่าเด็กอื่นๆ ตรงที่มีความเฉลียวฉลาดอันแสดงให้เห็นถึงความเป็นอัจฉริยะตั้งแต่เด็กๆ เติบโตมาท่ามกลางกลิ่นอายของธรรมชาติ ป่าดงดิบอันอุดมไปด้วยสัตว์ร้ายนานาชนิด ชอบปฏิบัติรับใช้พระธุดงค์ที่ผ่านไปมา ตลอดจนถึงขั้นศึกษาวิชาอาคมต่างๆ เมื่ออายุครบ 14 ปี บิดามารดาจึงได้นำตัวไปบรรพชาเป็นสามเณร เพราะเห็นแววว่าน่าจะเจริญในพุทธศาสนา โดยฝากฝังเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสีดา เจ้าอาวาสวัดบ้านจาน พระสงฆ์ผู้เชี่ยวชาญด้านกรรมฐาน และเก่งกล้าทางวิชาอาคมต่างๆ เมื่อหลวงปู่หมุนท่านมีอายุได้ 23 ปี พุทธศักราช 2460 ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ได้รับฉายาว่าทิตสีโล แปลว่าผู้มีศีลตั้งมั่น โดยมีหลวงพ่อสีดาเป็นพระอุปัชฌาย์ บวชแล้วอยู่จำพรรษาได้ศึกษาเล่าเรียนอักษรไทยอักษรขอม ฝึกพระกรรมฐานจากพระอุปัชฌาย์และครูบาอาจารย์ในเขตใกล้เคียงอยู่พรรษาจึงได้ออกแสวงหาศึกษาความรู้กับครูบาอาจารย์องค์อื่นๆต่อไป ในปีพุทธศักราช 2464 หลวงปู่หมุนท่านได้ออกเดินทางไปในที่ต่างๆ ได้ศึกษาทั้งในฝ่ายคันธุตระและวิปัสสนาตลอดถึงเวทวิทยาจากพระอาจารย์หลายท่าน หลายสำนัก โดยเฉพาะที่สำนักบ้านจิกใหญ่ถือเป็นว่าเป็นสำนักตักศิลาในสมัยนั้น อยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี แม้กระทั่งแถบเขตชายแดนลาวเขมร หลวงปู่ยังเดินทางไป เพราะเป็นแหล่งรวบรวมความรู้เกี่ยวกับวิชาเวทมนต์ต่างๆ หลังจากที่หลวงปู่เดินทางไปแสวงหาความรู้ และธุดงค์ตามสำนักต่างๆแล้วนั้น จนสำเร็จความรู้ในหลายสาขาวิชา ก็ได้เดินทางโดยเท้าเปล่าเข้ากรุงเทพมหานคร ซึ่งได้พำนักอยู่วัดเทพธิดา เพื่อศึกษาบาลีมูลกัญจารจนสอบได้เปรียญธรรม 5 ประโยค ในสำนักเรียนวัดสุทัศน์เทพวนาราม และขณะเดียวกันได้ศึกษาวิชาอาคมกับสมเด็จสังฆราชแพร และพระพิมลธรรม วัดอรุณราชวรารามอีกด้วย ครั้งเมื่อได้ศึกษาและเป็นครูสอนบาลีมูลกัญจารอยู่กรุงเทพหลายปี หลวงปู่หมุนท่านได้เดินทางตามพระอาจารย์ทองดี ผู้เชี่ยวชาญด้านคาถาอาคมในยุคนั้น แห่งอำเภอบึงกาฬในจังหวัดหนองคาย ไปเดินทางขึ้นเหนือเข้าประเทศพม่าเป็นเวลา1 ปี จากนั้นได้เดินทางไปยังภาคใต้ โดยเข้าพำนักอยู่กับพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี อยู่ปฏิบัติกรรมฐานและวิชาอาคมต่างๆ1 ปี จึงได้เดินทางขึ้นมาจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อสำเร็จวิชากับท่านพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์แห่งวัดสนสวนขัน อยู่ได้ระยะหนึ่งก็เดินทางกลับสู่ภาคอีสาน ในช่วงที่หลวงปู่หมุนเดินทางอยู่แถบอุบลราชธานี ท่านได้พบกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และได้ขอเรียนข้อวัดปฏิบัติตลอดถึงพระกรรมฐาน แต่ไม่ได้เข้าร่วมคณะธุดงค์ด้วย เพราะติดขัดในเรื่องของนิกาย หลวงปู่มั่นยังได้ให้ของที่ระลึกกับหลวงปู่อีกด้วย ส่วนพระเกจิอาจารย์ที่หลวงปู่ได้ไปร่ำเรียนวิชาด้วยมีหลายรูปเช่นกัน เช่น หลวงพ่อคำวัดเขาแก้ว หลวงพ่อเงินวัดมะปรางเหลือง หลวงพ่อเดิมพุทธสโรวัดหนองโพงจังหวัดนครสวรรค์ และพระอาจารย์สิงห์ขันตยโม วัดป่าสารวันนครราชสีมา และหลวงพ่อสอนวัดเสริงสางอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมา ด้วยความที่ยุคสมัยนั้น ชื่อเสียงของหลวงปู่สมเด็จหลุน หรือสมเด็จหลุนแห่งภูอีด่าง ภูเขาควาย วัดเหวิงไซ นครจำปาสัก เป็นที่เลื่องลือในคุณธรรมและอภิญญาอภินิหารของท่าน มีพระภิกษุในสมัยนั้นสืบเสาะเพื่อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาศึกษาวิชาอาคมต่างๆ ซึ่งในจำนวนนั้นมีหลวงปู่หมุนอยู่ด้วยรูปหนึ่ง หลวงปู่หมุนท่านได้เดินทางเข้าสู่ประเทศลาวถึงสองครั้งสองครา ก็ไม่ได้พบกับหลวงปู่สมเด็จหลุนแต่อย่างใด แต่ได้พบกับหลานของท่านหลวงปู่สมเด็จหลุน และเป็นทายาทวิทยาคมโดยตรง หลวงปู่หมุนจึงได้ขอเรียนวิชาอาคมกับหลานของท่าน จนกระทั่งหมดภูมิที่จะสอนแล้ว จึงได้แนะนำให้ไปหาและฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงปู่ดำ ซึ่งเป็นเหลนของท่านหลวงปู่สมเด็จหลุน จนกระทั่งสำเร็จวิชาดังที่ตั้งใจไว้ หลวงปู่หมุนจึงได้เดินทางกลับประเทศไทย สำหรับเรื่องราวอัตราชีวัตหลวงปู่หลุน ยังมีอีกมากมายเกินที่จะกล่าว เพราะข้อวัดปฏิบัติอันงดงามของหลวงปู่หมุน พระมหาเถระ5แผ่นดิน ภิกษุสงฆ์ที่ทรงสืบศีลบริสุทธิ์ อยู่ในร่มกาสาวพักยาวนานพรรษาถึง 87 พรรษา อายุ 109 ปี มีความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย มีเพียงกุฏิหลังเล็กๆ ซึ่งมีผู้ศรัทธาในหลวงปู่สร้างถวาย หากท่านว่างเว้นจากหน้าที่การงาน หรือมีโอกาสผ่านไปจังหวัดศรีสะเกษ วัดบ้านจาน อำเภอกันทรารมย์ หลวงปู่หมุน ทิตตสีโล ท่านได้มรณภาพลงอย่างสงบด้วยโรคชรา เมื่อเวลา 07.30 น วันที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2546 สิริอายุรวม 109 ปี กับอีก 87 พรรษา หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีทางช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้หากขาดตกบกพร่องประการใด ทางช่องและทางกระผม ขออภัยที่ด้วยกันสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ